สวัสดีชาว ราศี มังกร แล้วก็สวัสดีชาว ลัคนามังกร การเดินทางของดาวในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก อันดับแรกจะคุยเรื่องราศี ราศีมังกร เป็นราศีแม่ธาตุดิน คำว่าแม่ธาตุดินก็คือคำว่าแม่เนี่ยมันค่อนข้างจะมีพลัง นะคะ ธาตุดินนะคะเป็นธาตุที่ ปรับเปลี่ยนยาก เป็นธาตุที่คงที่คงทนที่สุดในบรรดาสี่ธาตุ ร่างของเราประกอบด้วยดินน้ำลมไฟ ธาตุดินเนี่ยค่ะมันก็คือโครงกระดูกโครงกระดูกซึ่งมันย่อยสลายช้าที่สุดในบรรดาสี่ธาตุ การตายหรือสิ้นสุดลมหายใจของเราลมจะออกก่อนลมจะหมดก่อนเราจะไม่หายใจธาตุลมมันหมด พอธาตุลมมันหมดตัวจะเริ่มเย็นธาตุไฟจะออก ธาตุที่สอง พอธาตุไฟออก เย็นละต่อไปธาตุน้ำจะเริ่มออกก็คือตัวจะบวมเปล่งแล้วก็นอนเจาะชัยโน่นนี่นั่น ธาตุที่คงเหลือสุดท้ายคือธาตุดินคือโครงกระดูก นะคะขนาดเอาไปเผาไฟกระโหลกกระดูกบางชิ้นส่วนยังเหลือ ก็เรียกว่าธาตุดินเป็นธาตุที่คงทนถาวรดังนั้น ใครก็ตามที่เป็นชาวราศีมังกรลัคนามังกร ไม่ว่าตัวคุณเองหรือคนรอบข้างที่เป็นราศีมังกรลัคนามังกรคุณจะต้องเข้าใจทั้งตัวเองหรือคุณจะต้องเข้าใจเขาด้วยว่าเขาปรับเปลี่ยนยาก แล้วดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำราศีมังกรเป็นดาวใหญ่ เคลื่อนหนึ่งราศีใช้เวลาสองปีครึ่งแต่เดินผิดปกติตั้งแต่เรียนโหราศาสตร์มาทุกดาวเดินผิดปกติหมดเลยค่ะ เสาร์ก็งึกงึกงักงักงึกงึกงักงักอยู่เกือบสามปี เหมือนที่ดิฉันบอกว่า ปีหกสาม หกสี่ หกห้า หกหกที่ดาวเสาร์อยู่ตรงเนี้ย นะคะ เสาร์เป็นทักษากาลกินีสำหรับคนเกิดวันพฤหัสบดีคนวันพฤหัสบดีจึงซวย ซวยหนัก นะคะปัญหาสารพัดอย่างประเดประดังเข้ามาดาวเสาร์คือคำสาปคือคำแช่ง ดาวเสาร์คืออาการเรื้อรังอย่างหนึ่งแล้วก็อยู่ในธาตุดิน ซึ่งเป็นธาตุที่ย่อยสลายเสื่อมช้าที่สุดในบรรดาสี่ธาตุ ดาวเสาร์เจ้าเรือนราศีมังกรเป็นลักษณะของอาการ คงที่คงทนปรับเปลี่ยนยาก หรือใครที่มีลูกมีหลานเป็นราศีดาวเสาร์เนี่ยค่ะ คุณจะต้อง อดทนกับเขาให้มาก ในการที่จะขับเคลื่อนลูกหลานที่เป็นชาวราศีมังกรลัคนามังกร นะคะ ดาวเสาร์มันคือความดื้อด้วย บางคนดื้อเงียบ ไม่พูดไม่จาแต่บอกแล้วก็ยังทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม การเรียนรู้เรื่องของคำทำนายหรือศาสตร์พยากรณ์ต่างๆมันมาช่วยทำให้เราเข้าใจทั้งตัวเองและเข้าใจคนอื่นได้ ดังนั้นใครที่มีลูกหลานมีสามี มีคนในครอบครัว มีคนรอบข้างที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราที่เป็นชาวราศีมังกรลัคนามังกรก็เรียกว่าสิ่งที่ทำได้คือทำใจอันดับแรกนะคะ แล้วก็บางคนที่เป็นชาวราศีมังกรลัคนามังกรเองคุณอยากจะประสบผลสำเร็จ แต่ด้วยดาวของคุณมันเป็นดาวใหญ่มันขับเคลื่อนตัวช้าคุณจะใจร้อนเมื่อไหร่จะสำเร็จเมื่อไหร่จะสมหวังเมื่อไหร่ฉันจะโน่นจะนี่จะนั้น คุณคิดไปแล้วคุณก็ทุกข์เปล่าๆ คุณก็ทุกข์เปล่าๆ เพราะดาวเสาร์อ่ะ มันคือ รอได้ให้รอนะ ทนได้ให้ทนนะ ในบรรดาดาวทั้งสิบดวงดาวเสาร์ให้คุณหนัก ที่สุด ถ้าคุณทนได้ นี่คุณนี่คือคุณสมบัติด้านดีค่ะ นี่คือคุณสมบัติด้านดี การเดินทางของดาวในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกมันมีดาวขยับอยู่สองดวงดวงแรกที่ขยับโดดเด่นที่สุดก็คือดาวศุกร์ค่ะ ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักความสุขการเงินความอบอุ่นความหลั่นล้า ถ้าเป็น เครื่องประดับก็ระดับเพชรส่งแสงประกายแวววาวอย่างมาก แต่มันเป็นพิษ ในหลักโหราศาสตร์เพราะเข้ามันเข้าสู่คำว่าเล็งลัคนา ศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์ มันก็จะเกิดความเร่าร้อนรุ่มร้อน ในเรื่องของดาวศุกร์คือเครื่องอุปโภคและบริโภคด้วย ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนภพกรรมการบริหารการจัดการตอนนี้ค่ะคุณรู้สึกจะต้องวุ่นวายกับคนอื่น คุณมีภาระหน้าที่ที่ต้องไปเคลียร์คนอื่นคุณมีหน้าที่ที่ต้องไปดูแลคนอื่นคุณมีหน้าที่ที่ต้องไปจัดการคนอื่น ดาวศุกร์คือความสุขคือดาวแฮปปี้ คุณอาจจะรุ่มร้อนเร่าร้อน ถึงแม้ว่าดาวศุกร์ท่านจะตำแหน่งเด่น แล้วก็เข้าสู่ราศีธาตุน้ำ แต่เผอิญมันมันเข้ากฎที่ทำให้ รุ่มร้อนแบบไม่ได้สุขจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นถ้าจะเหนื่อยหน่ายกับคนรอบข้าง หรือต้องจัดการบริหารดูแลมีหน้าที่ในการดูแลลูกดูแลผัวดูแลเต้า ดูแลกิจการดูแลคนอื่น นั่นคือดาวในช่วงต้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เดี๋ยวหลังวันที่ เก้า กันยายน การดูแล take care คนอื่นก็คงจะเบาลงในลักษณะหนึ่ง เพราะมีดาวตัวที่สองที่เคลื่อนนะคะ ก็คือดาวเกต ต้นเดือนจนถึงวันที่แปดท่านคู่กันมันเกิดพลวัตปรับเปลี่ยนในเรื่องของ หรือใครก็ตามที่ต้องติดต่อเจรจาค้าขายกับการที่จะต้องเซ็นสัญญากับอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ เขาอาจจะเซเยสยิ้มแย้มโอเคได้ครับนู่นนี่นั่นโอ้นัดเซ็นสัญญงสัญญาได้เลย แต่อาจจะไม่เป็นไปตามแผน ก็ทำใจร่มๆทำใจร่มๆดิฉันถึงบอกว่า คุณเอาดาวไปทำพิธีอะไรก็แล้วแต่ ดาวท่านไม่รับรู้ ดาว ท่านไม่ได้หน้าไหว้หลังหลอกเหมือนมนุษย์เรา ถึงคราวดีท่านก็ให้ดี ถึงคราวร้ายท่านก็ให้ร้าย ท่านทำหน้าที่ของท่านตรงๆ เป่งๆ เป้งๆเลย นะคะ ถึงแม้ว่าดาวศุกร์ บอกว่าโอ้โหมันเดินผิดปกตินะช่วงนี้ค่ะ คือพื้นดวงส่วนบุคคลนะคะ มันก็ต้องไปเชื่อมว่ามันอยู่ที่อะไร อยู่ที่เรื่องไหน แล้วเกิดวันอะไร คนเกิดวันอาทิตย์หนักกว่าเพื่อนหน่อย คนเกิดวันอาทิตย์หนักกว่าเพื่อนหน่อย ขอให้ทำใจนะคะ มีปัญหาอะไรค่อยๆเคลียร์ไป คนเกิดวันจันทร์ก็คงจะมีปัญหาเรื่องของคนที่มีอำนาจวาสนาหรือยศศักดิ์อัครฐานเหนือกว่าเรา หรืออาจจะโดนกลั่นแกล้งจากหัวหน้าจากลูกพี่ หรือจากอยู่ๆเราก็ ต้องมาดูแล take care คนอื่นทำให้เรา สาย หลั่นล้าอยู่แล้วเนี่ยค่ะ ความหลั่นล้าเราลดลง คนเกิดวันอังคารงาน นะคะ เป็นตัวนำพาทำให้เกิดความทุกข์ คนเกิดวันพุธก็คือเรื่องทรัพย์สินสมบัติ บ้านช่องห้องหอรถเรือรถลาไม่อาจจะเป็นปัญหาและอุปสรรค นะคะ หรือบางท่านก็คงอาจจะได้ทรัพย์สินใหม่ แต่ว่าอาจจะมีข้อขัดข้องหรือไปออกรถใหม่แล้วโอ้ยเซลล์โทรมาบอกว่าเลื่อนนัดนะครับพี่โน่นนี่นั่นอ่ะก็ทำใจไป คนเกิดวันพฤหัสบดีก็คงจะโดนบางบางสิ่งบางอย่างอาจจะโดน คู่ไหมผัวหรือเมียหรือแฟนหรือกิ๊กของเรา เหงา แบบ งองแงงงี่เง่าไหมเอาแต่ใจตัวเองหรือเปล่า เมนมาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้หรือผัวเราไวทองไหมอย่างเงี้ยค่ะหรือ แม้แต่เขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าถามไถ่เขาด้วย คนเกิด วันศุกร์ ตัวคุณกับคนรอบข้างผัวเมียลูกหลานที่ใกล้ชิดสนิทสนมกับเราก็จะเป็นตัวนำพาให้เราเคร่งเครียดและขลัด มีความสุขในชีวิตน้อยลง คนเกิดวันเสาร์เรื่องเงินเรื่องทองค่ะหรือแม้แต่บางคน รู้สึกว่าความสุขมันลดลงหายไปหรือแม้แต่เงินทองมันอาจจะลดลงหายไป หรือแม้แต่อยู่ๆก็ต้องมีรายจ่ายให้กับคนอื่น ถ้ามองในด้านบวก เอาเงินไปซื้อเพชรซื้อทองซื้อพลอยซื้อหุ้นซื้อลงทุนอะไรก็ได้เป็นการแก้เคล็ดค่ะ คนเกิด วันพุธราหูอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ราหู เดี๋ยวบางท่านก็งอนว่าอาจารย์ทำไมไม่ทำนายวันนั้นวันนี้ วันพุธราหูอะค่ะก็เรียกว่าช่วงนี้ค่ะคุณจะยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นมากที่สุดเลย นะคะจะต้องมีเหตุใดเหตุหนึ่งที่ทำให้คุณต้องไปยุ่งขิงกับชาวบ้าน นะคะยุ่งขิงกับชาวบ้าน หรืออาจจะมีงานบางสิ่งบางอย่างนำพาให้เราต้องไปยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นอยู่เนืองนิด ในต้นเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ขอให้ทุกท่านนำคำทำนายไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตนะคะ